ข้อสิบเอ็ด กล่องใบหนึ่งมีกระดุมขนาดเดียวกันสิบสองเม็ด สีแดงห้าเม็ด สีขาวสี่เม็ด และสีดำสามเม็ด สุ่มหยิบกระดุมสามเม็ด ความน่าจะเป็นที่ได้กระดุมทุกสีหรือได้สีเดียวกันทั้งหมดเท่ากับข้อใด อันนี้เป็นโจทย์ความน่าจะเป็นจำได้ไหมสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือหาอะไร หาจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดถูกต้องไหม จำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดหายังไง อ่านี่ก็ เป็นกล่องมีกระดุมสิบสองเม็ด เขาต้องการหยิบกระดุมมาสามเม็ด มันก็คือ สิบสอง ซี สาม ใช่ไหม หรือว่าสิบสองเลือกสาม อ่ะก็ได้กลายเป็น เท่ากับสองร้อยยี่สิบ นี่คือจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดได้ทั้งหมด ต่อไปเราก็มาหาจำนวนเงื่อนไขเหตุการณ์ที่เขาต้องการให้เกิด มาดูกัน จำนวนเหตุการณ์ที่เขาต้องการให้เกิดก็เขาบอกว่า ที่จะได้กระดุมทุกสีหรือได้สีเดียวกันทั้งหมด เราก็ต้องมาแยกคิด อ่ะ อันที่หนึ่ง เหตุการณ์ ได้กระดุมทุกสี ได้กระดุมทุกสี มีกระดุมกี่สี สามสี มีสีแดงกี่เม็ด มีห้าเม็ด ก็ต้องเลือกได้มาหนึ่งเม็ดใช่ไหม ต่อไปสีขาวมีสี่เม็ด ก็ต้องได้มาหนึ่งเม็ด แล้วก็สีดำมีสามเม็ด ก็ได้ต้องได้มาหนึ่งเม็ด ก็ได้ทั้งหมด หกสิบวิธี ต่อไปอันที่สองก็คือได้สีแดงหมด ได้เฉพาะสีแดง สีแดงมีกี่เม็ด มีห้าเม็ด เราก็ต้องเลือกมาทั้งหมดเลยสามเม็ด ได้เป็นสิบ ต่อไปกรณีที่สาม ได้เฉพาะสีขาว สีขาวมีกี่เม็ด มีสี่เม็ด ถูกต้องไหม ก็เลือกมาสามเม็ด ก็ได้เป็นสี่วิธี ต่อไปอันสุดท้ายสีดำ สีดำมีกี่เม็ด สีดำมีสามเม็ด เราก็ต้องเลือกมาทั้งหมดเลยสามเม็ดก็ได้แค่หนึ่งวิธี อ่ะทีนี้เราก็หาได้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดได้ มีทั้งหมดกี่วิธี ก็เอาแต่ละกรณีมาบวกกันแค่นั้นแหละ ก็กลายเป็น หกสิบบวกสิบบวก สี่บวกหนึ่งอันนี้ก็เราเอาแต่ละกรณีมาบวกกันถูกต้องไหมเพราะว่ามันไม่ได้เกิดพร้อมกันมันให้เกิดได้ทีละหนึ่งเราก็เลยบวกกัน เกิดได้ทีละหนึ่งเหตุการณ์ก็เลยบวกกันแต่ถ้าเกิดเป็นแบบขั้นตอนจะใช้วิธีการคูณกันถูกต้องไหม อ่ะเราก็ได้กลายเป็นเจ็ดสิบห้า หาความน่าจะเป็นหายังไง พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้าหารสองร้อยยี่สิบ หาเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้กลายเป็นสิบห้าหารสี่สิบสี่เป็นคำตอบข้อนี้ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ ตอบสิบห้าหารสิบ อ่ะก็แค่เป็นโจทย์ความน่าจะเป็นง่ายๆในการสุ่มหยิบของ ความน่าจะเป็นก่อนอื่นที่เราต้องทำเราก็คือหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ก่อนเสร็จแล้วก็มาดูว่า เหตุการณ์ที่เขาต้องการคืออะไรข้อนี้ มีกระดุมสิบสองเม็ดหยิบมาสามเม็ดนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดได้ทั้งหมดคือสิบสองเลือกสามต่อไปเหตุการณ์ที่เขาต้องการก็มีทั้งหมดสี่อย่างก็คือได้กระดุมทุกสี ได้เฉพาะสีแดงได้เฉพาะสีขาวแล้วก็ได้เฉพาะสีดำ อ่ะแล้วก็เอาแต่ละกรณีที่เราหาได้แล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นแหละสุดท้ายก็มาหาความน่าจะเป็นก็ไม่มีอะไรข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ง่ายไม่ยากนะ ผ่านนะ